อย่างนี้เลยพี่น้อง
อืมเอาเลย
ชิ้นใหญ่ๆ
ได้เลย
<laughs> เอา
เต็มคำ
เอาสิพี่น้องเด้อ
ไป โอ้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเกียง channel ครับผม <laughs> มาครับพ่อพี่น้อง เมนูวันนี้เป็น ไอ้สามชั้นตุ๋นพะโล้เด้อพี่น้องเด้อสามชั้นตุ๋นพะโล้ไปเปื่อยกำลังดีพี่น้องแล้วก็มี ตำโคราชบ้านเองพี่น้อง <laughs> โคราชบ้านเองเนาะเลยมีข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวกระติบหนึ่งผักก็มี ผักกาดขาวมีคะน้าพี่น้องแล้วก็กวางตุ้งวันนี้มากับพี่ชายคือเก่าเอาพี่ชายแนะนำตัวเด้อ
ครับชื่อชื่อมิตรนะครับเป็นพี่ชายเบาเกียงครับวันนี้มากินด้วยคนครับ
อ่าโอเคบรรยากาศริมคลองประปาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มาบัวหลายพี่น้อง แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเพิ่งนึ่งเสร็จใหม่ๆเลย ไว้ข้างล่างดีกว่ามั้ง
อืม
เนาะ เนี่ยพี่น้อง เอาไปไหนไปนี่เนาะ
ตำตำอะไรตำปู
ตำโคราช
ชิมก่อนชิมก่อนนะ
ตำโคราช เอาเลย
เดินก่อนเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไง นัวอยู่บ่
นัว
พี่น้อง
เข้มข้น
มาเด้อพี่น้อง แซ่บบรรยากาศดีๆพี่น้องลมเย็นๆ
สามชั้นพะโล้ มันเยอะชอบ
อืม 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 เป็นไง
หมูพะโล้อร่อย
ช่วยป่ะ
เลย เนื้อนุ่ม
ซื้อมาโลกว่าพี่น้อง <laughs> ไปเดิน thai food ได้มาโลสองขีด สาวแป้งกินไปแล้วสามขีดคนเดียวพี่น้อง <laughs> กัด อย่างนี้เลยพี่น้อง
อืมเอาเลย
ชิ้นใหญ่ๆ
ใหญ่เลย เต็มคำ
เนาะ เอาสิพี่น้องเด้อ
ไป
โอ้ อืม
เยี่ยม มากินไข่สักหน่อย
ตุ๋นสองชั่วโมงพี่น้อง คะน้าพี่น้อง เค็มๆมันหวาน ครับ
ลืมลูกโดดกับกระเทียมเนาะ
อืม
แจ่ม
เริ่มเริ่มเอามา <laughs> มาเลยพี่น้อง เขาจุด ประทัดไล่นกพี่น้อง
หมดเลย
อืม
ตอนนี้ทุ่งนาก็เยอะ
ทุ่งนาเยอะแถวนี้ ข้างหลังก็ทุ่งนาแล้วพี่น้องด้วยถ้าบุรีป่าทุ่งนา
ป่ากันไว้เลยไม่เห็นทุ่งนา
อืม
มันเห็นบุ๊บบุ๊บวิวสวยๆแล้ว
สวยเลย
เดี๋ยวจีเลย
เข้า มาเด้อข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าพี่น้อง กินข้าวเช้ากับบ่าวเกียง พี่มิตรไอมิตรเนาะ
กินชิ้นคำใหญ่ๆมันนุ่มลิ้น
นี่อะ
ลื่น
ตรงแซ่บมันตรงมันกับ เนื้อเนาะ โอ้ทำยังไงพี่น้อง เอาหมามาเล่นน้ำพี่น้องหมามาวิ่งเล่น ครับ เอาไปมาไก่ไป เดี๋ยว
ทำไม
เอาให้หมาพี่น้องหมามันเฝ้า <laughs> มันก็อยากกินคือเราอะพี่น้องมันพูดอะไรเนาะ นั่งเฝ้า <laughs> เป็นตาเหลือตนพี่น้อง โอ้ไปกิน นานแล้วเมนูเนี่ย หลายปีแล้วพี่น้อง ตำโคราชครับเหมือนปูปลาร้าแหละพี่น้อง จะใส่กระถั่วกับกุ้ง เพิ่มมาเนาะ อืม อืม
หมูทำอะไรกินก็อร่อย นะ
สามชั้นทำอะไรกินก็อร่อยแม่นอีหลี ลองเอามากินกับส้มตำดูพี่น้อง เข้ากันเฉย <laughs> อ่ะพี่น้อง อืม เปื่อยกำลังดีเนาะ วันนี้ลมไม่ค่อยมีเป็นไร มาวันนั้นโอ้
ไม่เย็น
เย็นเห็นนะเย็นวีวีป่ะ <laughs> เย็นห้อยๆเนาะ
ห้วยห้วย
ตอนนี้บ่มีบ่ค่อยมีปันไดพี่น้อง
มันไม่ค่อยหนาว
เอาพี่น้องมา ชิ้นงามๆไปเลยพี่น้องเด้อทั้งเนื้อทั้งไขมันแทรกโอ้ พอดีเป๊ะเลย เอา มากพอให้ อืม
รู้สึกใกล้ใกล้จะอิ่มแล้ว
อืม กินไปฮะ
เดี๋ยวมันกินอิ่มเร็ว
กาแฟเหรอ อืม
ก็
มาพี่น้อง โอ้เปื่อยนิ่มดีขนาดพี่น้อง มา อืม โอ้คักคักคัก คักขนาดพี่น้อง อืม
มันก็เลื่อนกันนะกินเยอะ
อืมก็เลยเอา ส้มตำมาตัดเลย มาพี่น้อง อืม น้ำจิ้มจับพี่น้อง
มีเสียงนกด้วยเว้ย
นะ
อืม
ก็กินมาตรงมันมัน เลี่ยน
สองตัวนั่นกิน
นั่งมองอยู่
นั่งมอง
อากาศดีเนาะเอาเสื่อมาปูนอนให้ได้ง่วงเลยได้บัดนี้
อืม เย็นด้วย
ง่วงเลยเลย
มันจะเที่ยงแล้วมั้ง น้ำหมดนะ
อิ่มเลยเหรอ
เดี๋ยวให้เบาเกียงโชว์ไปก่อน
เอา พี่น้องคำสุดท้ายเด้อพี่น้องได้อิ่มละอิ่มอิ่มมือกันละ โอ้ยทำยังไง โอ้ อืม
เอาตากแดดให้น้ำแข็งมันละลาย
ครับ
ใส่ต้องปิดไฟแล้วเนี่ย ใส่ตอนคืนแล้ว ไปกินเหล้ากันเลย
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ พอแล้วพี่น้องอิ่มแล้วเนาะโอ้กลับเลย เปื่อยนุ่มกำลังดีพี่น้อง เอาส้มตำมา ตัดเลี่ยนจังหน่อยเนาะน้ำจิ้มก็ โอ้ทีเด็ดเลยเปรี้ยวจี๊ด ลงตัวเป๊ะอ่ะคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชม บ่าวเกียงแล้วก็พี่ชายเนาะจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอทุกท่านอยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแหงเด้ออย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ